เอาแล้วเปล่า
เฮ้เธอ
ฉันปากเสียเสมอมา เอาใหม่
ทำไมตัวเธอถึงดำดำไหม
เอาใหม่ฮัลโหลแพทกำลังหัดเล่นเพลงนี้อยู่นะคะมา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 ดูนางเล่นกีตาร์สดเร็วไลฟ์ยิ่งกว่าไลฟ์อีก เริ่ม เฮ้เธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ จะเอาเธอมาอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลยแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วจบ รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาค้านฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจดาดาดา ดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจดาดาดา เป็นไงบ้าง
ในที่สุดก็เล่นได้แล้ว
แพทเล่นได้แล้วนะ ทีนี้อีเวนต์ต่อไป จัดไปโน้เพลงนี้
พี่เจร้องเป็นไง
พี่เจนร้องเป็นไงบ้าง แพทบอกร้องดีๆ ไม่ต้องบีบเสียง <laughs> แต่เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์
กดติดตามช่องเกื้อกูล เพื่ออัปเดตข่าวได้ที่นี่
อ่านคอมเมนต์ก่อน
subscribe เลย
น่ารัก โอ้มีแต่คนชอบขอคอมเมนต์เรื่องเสียงและ skill การเล่นกีตาร์ของพี่แพทด้วยค่ะ อืมอัครกิจจอย
อากาศ นั่งขี้ไปด้วยฟังไปด้วย
มีคนบอกอยากให้พี่แพททำไปด้วย
เขิน
โอ้อ่านไม่ไหวแล้วอะเยอะจังคอมเมนต์ อืม
ฝึกเล่นฝึกเล่น
ฝึกเล่นฝึกเล่น
เดี๋ยวสักวันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะ ถ้าทุกคนเป็นแฟนคลับพี่แพทจริงๆฟังเสียงนางดูดีๆ นางมีความเป็นหวัดนะคะ นางเลย วันนี้นางเลยไม่ร้องเลย ดีใจเธอเธอจึงดำดำ โอ้แม่งามคำ ดำเป็นดินสอขนาดสองวีหน้าอกหน้าใจเธอดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำ
ต้นแขนก็จะเปียก
ผู้หญิงอะไรคะโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ จะเอาอะไรอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ใจดารา ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะ ที่เรียกร้องให้เธอสนใจ ก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วมันคลางใครจะน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งจะเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อน ไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพลวงเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนมองหัวใจแล้วเออ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจละ เฮ้ยคล่องมือแล้วนี่ <laughs> มี ถ่ายไปทำอะไร เอาไปคอมเมนต์ว่า แชร์แชร์แชร์อารู
บ๊ายบาย
ให้คะแนนพี่แพทนะก่อนไป เดี๋ยวก่อนนะ ไหนจริงมาดูหน่อยดิ
ไหนดูดิ
เอามันส่งได้ด้วยเหรอ
คอมเมนต์ไหน ไหนดูดิไม่เห็นมีเลยอารู
มันดูได้ด้วยเหรอวะ
ไม่มี
สงสัยต้องไลฟ์เสร็จก่อนแล้วค่อยดูได้
เออ
บอยซ่าคือใครอ่ะ
ก็บอยซ่าไง
ใช่ปะ
ซาตานไง มาจากขุมนรกขุมที่แปด
บอนซ่าคือ
บอสอะ
มีเพลงไหนที่อยากฝึกเล่นอีกไหม
ไม่มีอ่ะ
อีเวนต์ต่อไปก็คงไม่ร้องอย่างเดียวแล้วก็ไม่เต้นแล้วจะเป็นนั่งแล้วดีดกีตาร์นะคะ คิดถึงฉันไหม อันนี้ให้นางให้นางเลย
ฉันไหมเวลา
ไปไหนก็ไม่มีอะไรให้กอด และเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งและส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่กอดไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่มีใครให้เธอละไป
ฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้า และเธอคิดถึงใคร
เฮ้ เมื่อเราต้องห่าง ต่อดิ
ไม่เอาแล้ว
ยิ่ง นาน
เจ็บนิ้วแค่นี้ก่อน
อาจลืมกันโดยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากทักแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึ คอยเธอกลับมา รอ ต่อไปร้องไม่ได้แล้วนะ ร้องไงอ่ะ
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งเนิ่นนานอาจลืมกันโดยไม่แน่ใจ แล้วกูลองให้ขนาดนั้นแล้วนะ
ไปเล่นข้างนอกไป
อุตส่าห์เหยต้องนาน
เฮ้เฮ้ ไม่เอาเก็บไว้เพลงต่อไปดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่า
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่ารอให้นางฝึกให้แบบ extreme ก่อนเดี๋ยว เจอกันแน่เพลงต่อไปคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เฮ้ยเราได้ยินเสียงสวรรค์เลยเว้ย
ทำไม
ตรงหน้าคอมอะ
เออไปเถอะ
โอเคไปก่อนนะ ถ้าชอบพี่แพทเล่นคลิปนี้แชร์ออกไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่แพทจะได้มาคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ